เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tle Fantasy นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Gift of the Petrified นั่นเองนะครับหรือว่าเกมหลุมศพสัตว์นั่นเองนะครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับผีนะครับ ผีที่มันเป็นหัวงูนั่นเองนะครับ ผีอะไรวะผมก็ลืมชื่อนะครับ อะไรวะขอนึกแป๊บ อ๋อ เข้าใจละเฮ้ยจำได้ละ <laughs> เป็นผี ที่ชื่อเมลูซ่านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับว่า เป็นเกมยังไงนะครับ โอเคไปไปดูกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็นการใช้เมาส์นั่นเองนะครับ ให้เรากด เอฟ สี่ เอฟ สี่ อ้าว เอฟ สี่ โอเค แล้วเราก็ให้กดชิปค้างเหรอ เลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์ ขึ้นไป แล้วกด กดอะไรต่อ กดอะไรวะ เอากดอะไรแล้ว อ๋อให้กดตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้อ่านยังไม่ค่อยเข้าใจ โอเคนะครับ อืม มันนานแท้ละ โอเค เดี๋ยวเราตัดไป ดูกันในเกมเลย โอเค ไป เอาไม่ต้องตัดละ โอเคนะครับ อันนี้ก็มือปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ต้องให้เก็บเชือกเหรอ แล้วกูจะนั่งไงเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ท่านผู้ชม ผมเดินถอยหลังมา <laughs> คือมันหันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันหันยังไงวะท่านผู้ชม หันก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ มาสลอนเลยเว้ย เฮ้ย มันหันยังไงวะท่านผู้ชม โอ้ นี่ไง โอ้ ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้โห เล่นยากมากเว้ยท่านผู้ชม ให้เราเก็บเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้โห คือมันต้องใช้ วี อาร์ เล่นนะครับ อ๋อ กดแท็บเปลี่ยนมือได้นะครับ คือแล้ว โอ้โห เสียง คือน่ากลัวมากเลย โอเคเดี๋ยว มัน มันให้ทำอะไรอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ผมขนลุกมาแล้วเนี่ย <laughs> นี่นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเมดูซ่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย คือมันน่ากลัวมากเว้ยท่านผู้ชม โอ้โห ดนตรีมันขนลุกมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยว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  เฮ้ย อย่าโผล่มาแบบแห้งตกใจเลยนั่นแหละ ท่านผู้ชม อันนี้ทำอะไรอ่ะ ลูบหัวเลยลูบหัวเลยดึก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  เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพวกนี้โดน เมดูซ่าสาบแน่เลยผมว่า นี่ไงใช่ปะ มันชี้มาทางนี้ ไอ้นี่มันจะปาอะไรโอ้ เสียงนี้ผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยเนี่ย เก็บชุดเกราะได้ปะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผมขนลุกว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยผมขนลุกจริงนะเนี่ย หืม น่ากลัวว่ะท่านผู้ชม โอ้ย จะโผล่มานะเฮ้ย เฮ้ยมันให้ทำอะไรอ่ะตอนนี้ผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อผมเข้าใจแล้วท่านผู้ชม อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ให้เราไปเก็บชิ้นส่วนเปล่าวะท่านผู้ชม แบบเหมือนพวกไขปริศนาอะไรประมาณเนี้ย อย่าเพิ่งโผล่มานะเหี้ยเมื่อกี้ผม เมื่<laughs> อกี้คือผมเห็นแบบโคตรน่ากลัวเลยเว้ยท่านผู้ชม ไหนวะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ลง เฮ้ยอย่าพึ่ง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  เก็บดีเก็บเอาเฮ้ยเก็บ เก็บสิ เก็บ เก็บยังไงอ่ะเออ เออ นี่ไงได้เลยเว้ย โอ้ยรอตายแล้วกู ไปแล้ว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  แล้วคือแม่ง อ๋อ นี่กดคืนค่าหมดเลย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย ไงต่อ ไงต่อ อย่าบอกนะ มันต้องให้เก็บครบทุกอันนะท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้อะไรวะ ที่ผมดูหนังมานะ คร่าวๆก็ อย่าไปมองตา ตาของมันนะครับ ใช่ป่าวะ หรือว่า หรือว่ามองมันก็ตายเหมือนกันวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ในเกมเขาทำมายังไงนะครับ เชี่ยน่ากลัว นี่ไงผมเจอแล้ว เดี๋ยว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 ผมเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้วะ เอ้ย เปลี่ยนที่ นี่ไง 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 เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะท่านผู้ชม อย่าบอกนะผมโดนสาปอะ อืม นานแท้อะ เฮ้ย อะไรวะ ผมกำลังจะเก็บชิ้นส่วนผมไปเดินชนในนั่นอะ ผมว่าผมตายแน่เลย เอ้า คืออะไรอะ เมื่อกี้มืด โอเค โอเคท่านผู้ชม อ๋อ เมื่อกี้ห้ามห้ามไปเดินชนอะไรมันน่าจะมืดครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมไปเดินชนหุ่นแล้วหน้ามืดเลย มันเกี่ยวเหรอวะ <laughs> โอ้โห เสียงขนลุกเลยครับ อันนู้นก็ทางที่เรามา โอเค อันนี้เอาไว้ไหนอะ โอเค เหลือกี่ชิ้นเนี่ย เฮ้ย เสียงมันเหมือนมันอยู่ใกล้ๆนี้เลยท่านผู้ชม อย่าจะเอ๋มานะฮะ ผมไม่กล้าเข้าไปเลยว่ะ เมื่อกี้ผมเจอมันเดินมาแบบหืม นู่นไงท่านผู้ชม โอ้เอ้ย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 ชิบหายแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่มันน่ากลัวว่ะท่านผู้ชม โอ้ ขนลุกหมดเลย เอาเอาเอาเนี่ย ห้ามไปเดินชนอะไรเงี้ย หน้า มันจะมืดเลยครับ เมื่อกี้ผมเดินชนหุ่นมัน ผมนึกว่าค้างไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอาวุธให้เลย จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่น่ากลัวว่ะท่านผู้ชม มาดิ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 ไปแล้วโว้ย เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมตายแน่เลยผมตายแน่เลย ฮุบฮุบฮุบการจุกระดับเทพ รู้จักเปล่าเฮ้ย มึงตามกูไม่ทันเลย มาดิมาสิมาสิ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้โหตอนนี้ผมขนลุกหมดแล้วท่านผู้ชม คือแบบ <laughs> ผมก็เป็นคนกลัวผีนิดนึงนะ <laughs> นู่นนู่นนู่นมันอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราก็จะไปตรงหุ่นรูปปั้นของมันเลยนะครับ ตามมานะอย่าตามมานะ ไปแล้ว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  โอ้โหเสียงมันเลื้อยไปแบบ โคตรน่ากลัวท่านผู้ชม ไหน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  อันไหนวะอันนี้เก็บได้ปะ เก็บได้ปะ เฮ้ย ชิบหายผมนึกว่าโดนหัวกะโหลกงับมือ <laughs> ดูดิดูดิเฮ้ย หัวกะโหลกฟันหลุดเลย <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อ้าว อย่าตามมาอย่าตามมา มันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้ว หัวกะโหลกใส่ไงอะ เอ้า หัวกะโหลกก็ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหจะเอ็ดตรงหน้าเลยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงครับ โอ้ โอ้โหผมขนลุกหมดเลยตอนเนี้ย โอ้โหมันอยู่ตรงไหนเนี่ยชิ้นส่วนอะ ตรงไหนวะท่านผู้ชม อันนี้มันทำอะไรวะ แมวแมวแมว เดี๋ยวเราก็จะรีบหาชิ้นส่วนเลยนะครับ คือแม่งผมกลัวมากเลยตอนเนี้ย แล้วคืออีกอย่างนะมันเล่นยากโคตรเลยเนี่ย แบบ ปุ่มอะไรผมก็ไม่รู้กดตรงไหนอะ คือผมก็อ่านได้คร่าวๆอะ เฮ้ยมันมาแล้วอะ เฮ้ยทำไมผมขนลุกตลอดเวลาเลยวะเนี่ย ชิ้นส่วนแล้วชิ้นส่วน ทุกคนชิ้นส่วนมันอยู่ตรงไหนวะ โอ้ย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 มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่ามาทางนี้เด้อ ผมเห็นแล้วว่าท่านผู้ชม ผมเห็นชิ้นส่วนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำมือให้มันลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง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  เอ้ยลงไงเนี่ย เอ้า แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมคือมันบังคับยากมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงผมได้ละ เอ้าเฮ้ยไปปล่อยทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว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  โอเค เดี๋ยวเรากด C ไปเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่กดอะไรวะ เออช่างมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเราต้องอันนี้รีบกลับไป เฮ้ยเปิดประตู เร็ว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  โอเค ไงต่อ หมุนเหรอ หมุนสิ หมุนสิ เดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นยังไงอะขึ้น ขึ้น <laughs> มันบังคับยากอะท่านผู้ชม ผมขออภัยด้วยนะครับที่เล่นไม่เป็น <laughs> คือมันบังคับยากจริง งับ อะไรอีกอะ ให้เราทำอะไรอะ เฟืองมันก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนเป็นมือซ้ายไงนี่ไง เอ้ยมือขวาดิเออ กูลงไป <laughs> เดี๋ยว มันหมุนยังไงวะท่านผู้ชม เดี๋ยวเงียนง่าขึ้นก่อน หรือมันต้องมีอีกวะชิ้นส่วนอะ เฮ้ยนี่ไงนี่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  เอาตัวเดินชนได้ปะวะ <laughs> เดี๋ยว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  เอาอันนี้ขึ้น ชึบ เอ้ยขึ้นสิ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง สะกิดไปสิ โอ้โห เอ้ยเล่นยากโคตรเลยเว้ย นี่ไงนี่ไงผมทำได้แล้วผมทำได้แล้วโอ้โหหลุดอีกแก เอาซี่หมุน เออเออ อีกหมุนอีก ฮึบฮึบฮึบ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งปุ่มคืนก่อน โอ้โห นั่นแสงอะไร เราจะเดินขึ้นไปเลยนะครับเอาชิปหาย อ๋อ โอ้ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เออ เอาสกูแบบหืม โอเค <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Gift of the Petrified นั่นเองนะครับก็ แม่งน่ากลัวมากเลยนะครับท่านผู้ชม ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดเล่นได้นะครับใน Steam นะครับ มีโหลดให้ <laughs> เฮ้ยมีให้โหลดฟรีนะครับเออ ก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกับ เกมนี้นะครับก็ เออผมก็ยังไม่เคยโดนในเมลูซ่านั้นสาปให้มันแข็งเลยโอเคนะครับใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเลยนะครับก็โอเคนะครับเขาก็ไม่ได้จ่ายอะไรนะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันในเกมอื่นๆเกมหน้านะครับโอเคนะครับไปนะครับบ๊ายบาย